ไป ไปใช่ สิหาพื้นน้อยมาใส่พี่น้อง ต่อมัน โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้สาวแหลมน้อยก็ยังบ่ทันออกไปทางไหนเนาะตอนเช้าพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ป้อนข้าวลูกแล้วแล้วก็สาวแหลมน้อยสิมาอัน กองถ่านพี่น้องสาวแหลมน้อยกองพื้นสิเผาถ่านพี่น้องเผาเองพี่น้องเอ้ยเผาพอได้ดังสาวแหลมน้อยบ่ได้เผาหลายพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีพื้นปานใด มันสิไปหาตัดกับไม้เพิ่นเนาะแถวป่านี่ก็บ่กล้าตัดพี่น้อง พื้นตั้งแต่ไปเอาช่วงไปกับเขาน้องลาตีพุ่นเลยพี่น้องอยู่บนเพิ่นบุกเบิกพุ่นเลยสเลมน้อยก็ได้มานำเพิ่นรถหนึ่งก็ไปเอา ก็ได้รถหนึ่งพี่น้องแล้วก็ เผาก็หลายเถื่อเลยพี่น้องสเลมน้อยตัดไว้กับไอเทวแต่ยังบ่ทัน กองเถื่อนี้เท้าเถื่อจะ สอบสองสอบพี่พอได้ดังพี่น้องมันบ่มีแนวถมพี่น้องสเลมน้อยเอาขี้ดินถมขี้ดินแถวเดินเถื่อตัวเองเลย ขุดถมอยู่ในบ่อนเก่าเลยพี่น้อง เผาพอได้ดังพอบ่ได้ซื้อเพิ่นพี่น้องเบิดนี่แล้วก็เบิดแล้วพื้นก็สเลมน้อยก็สิไปหาพื้นดังเงาพี่น้องเพราะว่าสเลมน้อยเคยหาเอาแถวป่านี่ไม้ตายไม้หยังน่ะได้อยู่พี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้ เอาได้ไม้ตายเขาไปหาออกมาดังมันใกล้นะพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยก็ประหยัดไปนี่ตั้งแต่มาอยู่นี่สเลมน้อยมีแต่ไปหาเอามาดังเองพี่น้อง <laughs> ซื้อทานน้ำเพิ่นดอก ดำสองสามเทื่อแล้วมาอยู่เป็นปีสองปีเลยพี่น้องเอ้ย กับซื้อทานน้ำประมาณเถื่อสองเถื่อนี่แหละพี่น้อง ซื้อมาดังนะ แต่เล็มน้อยก็อาศัยว่ากองเอาเอง จูดเอาเองนี่ พอได้ดังพอได้ปิ้งพี่น้องมันมีถ่านแล้วมันง่ายพี่น้องปิ้งนั่นปิ้งนี่ก็สบายแล้วก็ นึ่งข้าวก็สบายยามที่เราอยากเฮ็ดเวียกเขาก็ย่างไปเฮ็ดโลดพี่น้องเขาแต่ข้างไว้มันติดแล้วก็ไป มันสุกแล้วก็มาซอยเอาพี่น้องถ้าดังพื้นก็เที่ยวได้มาจบพี่น้องเที่ยวได้มาจุพี่น้อง <laughs> เล็มน้อยก็ว่ากองอีกเทื่อนี้ก็เบิดเลยพี่น้อง ไปพี่น้องสเลมน้อยก็สิไปกองพื้นก่อนเนาะกองไว้ แล้วบ่แล้วก็ให้มันได้จักเล็กจักน้อยมาตอนแรงสเลมน้อยก็สิเฮ็ดต่อพี่น้องถ้าออกไปเวียกข้างนอกก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ป้าตัวลมแต่พี่น้องเอ้ยผู้สเลมน้อยก็กองถ่านก็เด้อพี่น้องกองบ่อยากเป็นปานใดได้อพี่น้องเฮ็ดเอาพอได้ดังนี่แหละพี่น้องบ่มีพิธีหยังหลายดอกพี่น้อง ลมพัดขาตั้งกล้องสิบ่ล่มบ่นี่ ไปก็เด้อพี่น้องบัดนี้ ลมแท้นี่ แต่แลมน้อยก็บ่เคยปานใดพี่น้องเอ้ย ไปเห็นเพิ่นเผาดังเตาถ่านแล้วก็เบิ่งเอาแล้วก็มาเฮ็ด เฮ็ดไปน้ำเพิ่นแหละพี่น้องพอได้ดังเอง เทวอย่ามาลูก มาแล้ว มาอย่าง มาอะไร ไปกองพื้นก่อน อ่ะลบได้ พื้นกับมาลงโคงเพลง พื้น พื้นน้อยมาลงโคงเพลง เพลง ล่มไหล ฮะ รับมาจาก ตกใดเปื้อนเสื้อนะ เปื้อนเปื้อนเปื้อน เปื้อนยังมันเปื้อน มาตั้งแต่ว่าวก็ไปเที่ยวกล้องกะล่มบัดนี้ กล้องล่มแล้วลูก ลมพัด ลมพัดกล้องล่มแล้ว อย่ามอกมันก็ แต่มันสิแล้วอันนี้นะ มันบ่แล้วจะเถื่อแล้วอันนี้ ดำเบิดมือให้ออกออกออก ออกเดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนี้ลงก่อนลงก่อน ออกแม่ออกแม่ ออกยังวะ เบิ้ง เบิ้งแม่เสียพื้นใส่มันดำเขาออกไปอยู่พู ลูกไป นี่น้ำแท้ ฮะ ออกมานี่ออกมานี่ ลงก่อนนะมา มันเปื้อน อ่ะยืน ใช่เกือบนี่ กองพื้นพี่น้องเอ้ย แต่แหลมน้อยกับ บ่ได้เคยปันใดหรอกค่ะเห็ดเห็นเพิ่นเห็ดก็ลองเห็ดน้ำเพิ่นละกะ แต่ได้ดังลายเถื่อแล้วพี่น้อง กองเตาน้อยพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ไปเที่ยวแต่ละเถื่อก็ได้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไม่กะ มันบ่มีอันตัดก็ใส่ไปแนวนี้แหละ โลงโคงเพ เงงเงงทางนี้ ตั้งกดเผาเตาถ่าน ตกได้ลูก มันคือออกนอก เบิ่งเบิ่ง มันโหด มันโหด โหด ออกออกเบิ่งมือนะ เบิ่งมือนะ เออ เบิ่งที่ในมือนี่ เปื้อนหมดแล้วนุ่งเครื่องให้แล้วก็ได้ มือเปื้อนแล้ว เบิ่งเบิ่ง เอาสบายดี สบายดีป้าลุงเด้อห่าน อย่าเฮ็ด นี่นะคือคำ ได้ ยาอย่างวะ เบิ่งเบิ่ง หัวนะเบิ่ง ตกไก่ สอดใส่ทั้งลุ่มมันนี่ เบิ่งเบิ่งบนตีนในออกมันสิทับตีนนะออกเลย อันนี้สิทับตีนแท้ๆแบบนี้เอา ออก อยาก ตีนเป็นตัวอย่าง ไอ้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 บอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังออกทำไม เพิ่นก็อยากขึ้นไปยังบาทนี่ ลงอีกก่อนบาทหนึ่ง เบิ่งไม่เอาใส่ก่อน น่าขาตาตัวเองแหละผึกไปทางลมเหรอวะ ผึกไปบ่ถึกทางเลยฮะ โอ้ยเต็มหน้าเต็มตาเลยลูกเอ้ย หาตัวซ้อนเลยก่อน พี่น้องไอ้กอง กองพื้นก็ได้ บนบนจีจูด มีแต่ขี้ขี้เก็บกับบ่มีพี่น้องใส่ขี้ดิน ดินตัวเคยเผาเถื่อแต่ละเถื่ออะไรพี่น้อง ใส่ปะทะเลพี่น้องยังเสียพื้นมาซ่อนใส่อยู่ พื้นซ่อนใส่ตัวอันทั้งลุ่ม กับทั้งข้าง พื้นโบราณเป็นไดพี่น้องเอ้ย ว้าอีหลานเลียมาแล้วลูก สบายดี ป้าตัวเกือบกระเหียแล้วบาดเนี่ย ตาก็มีแต่ขี้เถ้าบาดขี้ดานไพ่บาดนี้เลี้ยวมาดูฮะ เลี้ยวมาหาแม่ดูลูก <laughs> นี่แต่ขี้ดานไพ่ผู้เกือบกระเหียอยู่พี่ แล้วได้ก็มีสังกะสีเก่าอันนั้นแหละก็เสียขวบใส่เทิงแล้วก็ ถมจิกเขากันเลยบัดนี้
ไม่ ไม่
ไม่ยัง พื้นก็
เยี่ยม
ลงมาลงของเพียงจะขีดไม่ได้
ไม่ ไม่
โต
ไม่ ไม่
โอ้ไม่
นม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  นมนม
อย่ามาขึ้นได้มันสีทับได้ อ่านฮะ มันสีทับพอพอ เออไม่เอาขึ้นไปใส่อีกก่อน อย่าขึ้นไปมันสิทับเนี่ย ลงครับ มันสิสูงโพดอ่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิทับพนะ ลงเดี๋ยวนี้ลงเดี๋ยวนี้ อ่ะ ผ้ามาพัดออกอีก เพื่อนเบิดละมือนั้น มือเปื้อนเบิดเลยฮะ เบิดเลยฮะแต่พื้นน้อยมาใส่ เปื้อนไม่ได้เสื้อนั้น เสื้อเปื้อนมาเลย เอาเกิบนี่ อ่ะให้เห็นยัง อ่ะสดเขาบ่ได้มันใหญ่โพด เอาตัวน้อยมาสดค่ะ อยากขึ้น ลูกก็มีแต่อยากขึ้นอ่ะนี่ เบิ่งใส่พื้นมันแล้วนี่ อาจจะทมแล้วบัดนี้ ออกออก เบิ่งแม่เอาสักกะสีใส่ถมใส่เกิบก่อนนี่ พี่น้องเอ้ยลูกก็ได้ ลูก
ไก่
ลูกก็มีแต่อยากเอ็ดซอย
โอ้ย
ซอยบ่ เอา ลบดึงอ่ะ เอาลุกลุก เห็ดไปนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอได้ดัง
จัง
นี่ล้างแค่พี่จุพี่มัน ยังทันพื้นพอ จะซ้อนใส่
ไอ ไอ
แล้วก็สีกัน พอได้กวบน้อยหนึ่ง เข้าตาเพิ่นเล็กขี้จริงอะนะ ออกไปลูก เดี๋ยวไปนี้มาแล้วแรงกระทุมนั่นเอาพดใส่ทั้งข้าง เอาพดใส่ทั้งข้างพี่น้องแล้วก็ เอาขี้ดินแถวแคมถมเอาบัดนี้ <laughs> เตาสเลมน้อยก็ได้พี่น้องเลย เตาน้อยพอได้ดังพี่น้องเขาแต่ละเทือกระซ้ำนี่แหละพี่น้องเลย
สัง
มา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 พอแล้วมา มาไว้มาไว้ พอแล้วพอแล้วมือแรงยังเห็นไหมลูกกระชนแท้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปไปเอาโฮม โดยสแลมน้อยกองพื้นกะ ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยหากะกองขึ้นแล้วก็ มีแต่สีทาถมบัดนี้พี่น้องสแลมน้อยกะ เฮ็ดไปเทื่อละเล็กละน้อยพี่น้องเอ้ยแต่ละเทื่อนะกะว่าทานใกล้สิเบิดสแลมน้อยกะถมจูดไว้รอเลยเนาะพอดีพอดีทานเบิดกะพอดีเก็บตัวนั้นมาดังเลย แต่ว่าเทื่อช่วงนี้สแลมน้อยอัน อันบ่ได้เผาเทื่อนี้พี่น้องเอ้ยพื้นมันก็ยังบ่หลายรถ คือว่าสิดังพื้นเอาเลยก็เลยบ่ได้เผาบัดนี้ย่างไปเบิ่งพื้นบัดมันเป็นมะโลงโคงเพลงเฮาสิเอามาดังใส่เตาใส่เคียงกะจุบ่ได้พี่น้องเอ้ยเข้าเคียงบ่ได้ ก็เลยว่าสิเผาเอาซะบัดนี้พี่น้องได้เท่าใดก็เอาเทื่อนี้พี่น้องได้กระถางหนึ่งก็เอาแต่ละเทื่อนะใส่กระสอบ ใส่กระสอบไว้สองสอบสอบตัวใหญ่นะแล้วก็ ใส่กระถางพี่น้องถังดำอะไรพี่น้องใส่ไว้พอได้ดังไฟพี่น้อง แต่เล็บน้อยก็เฮ็ดกับลูกแม่พี่น้องลูกก็ตัดซอยแต่ละเทื่อแต่เล็บน้อยถ่ายคลิปลงลูกก็เป็นเฮ็ดนำพี่น้องเอ้ย พอพอไอ้เที่ยวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานพี่น้องแต่เล็บน้อยอยู่เฮือนก็ เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนพี่น้อง ออกไปนอกแน่พี่น้องเอ้ย น่าถ่ายคลิปอยู่นอกนำพี่น้องสำหรับคลิปนี้สเล็บน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก็เด้อพี่น้องก็สิ ได้ออกไปทางนอกพุ่นเลยพี่น้องไปเฮือนแม่จอยพุ่นเลยพี่น้อง ไปกับไอ้เที่ยวคือเก่าพี่น้องป้อนข้าวลูกก็แล้วเลย จีกระปูป้อนพี่น้องจำจำอองกระปูป้อนคนน้อย <laughs> สำหรับคลิปนี้ซาเลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเนาะทั้งผู้เก่าและก็ผู้ใหม่โดยผู้ข่าวโฆษณาเนาะพี่น้อง ซาเลมน้อยก็บ่ขอหยังหลายเนาะขอให้พี่น้องชมคลิปให้ซาเลมน้อยในเด้อพี่น้องถึงคลิปซาเลมน้อยมันสิบ่ม่วนบ่เป็นตาเบิ่งตาชมก็ขอให้เปิดไว้เบิ่งไว้ในเด้อพี่น้องซาเลมน้อยก็ อาศัยว่าอยากมีรายได้พี่น้องเฮาก็อาศัยว่าไปหา สว่าเฮามาหาเฮ็ดเวียกคือกันเลยพี่น้องถ่ายคลิปก็ได้ หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาหั่นแหละพี่น้องพอได้ถ่ายคลิปนำพี่น้องเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่น หรือว่าเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอยู่ซานกันพี่น้องสาวเล็บน้อยก็บ่ได้ขอว่าอยากได้หยังหลายดอกพี่น้องสาวเล็บน้อยก็ ส่ำนี้แหละพี่น้องกินอยู่ไปก็ บ้านๆกินง่ายอยู่ง่ายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็อยากมีรายได้เสริมพี่น้องพอมันจุนเจือครอบครัว ได้ช่วยกันพี่น้องโดยสำหรับคลิปนี้สาวเล็บน้อยก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง